ที่ผ่านๆมานะครับ เราใช้ ideal gas ใช่ไหม ideal gas หรือแก๊สอุดมคติ อุดมคตินะ อะไรนะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที แต่ตอนนี้เราจะสนใจพฤติกรรมของแก๊สจริงหรือก็คือ real gas real gas หรืออีกคำหนึ่งก็คือ non ideal gas นั่นแหละครับ ก็คือเติมคำว่า non เข้าไป ก็คือไม่ใช่ ideal ไม่ใช่อุดมคติ เป็นแก๊สจริงๆนะครับ เรามาดูลักษณะกราฟก่อน คือมันจะมีอิทธิพลอันเนื่องมาจาก particle volume หรืออนุปริมาตรของอนุภาคนะครับ ปริมาตรของอนุภาค อิทธิพลอาอันเนื่องมาจากปริมาตรของอนุภาคคืออะไรนะครับ เรามาสนใจตรงนี้ก่อน molar volume ก็คือ V หารด้วย N นะ molar volume เขาสนใจ V หารด้วย N กับ P จากอะไรนะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ใช่ไหมเขาสนใจตรงนี้ พี วี ส่วนด้วย N เท่ากับ อาร์ ที ตรงนี้นะครับ เนื่องจาก อาร์ ที มันเป็นค่าคงที่เนาะ ถ้าอุณหภูมิคงที่ ถ้าหากอุณหภูมิคงที่คูณกับ R ดังนั้นค่าฝั่งนี้ก็จะเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง ถูกไหม มันจะต้องได้ค่าคงที่ค่าหนึ่ง P คูณ V จะต้องได้ค่าคงที่ค่าหนึ่ง อย่างนี้ P คูณ V ได้ค่าคงที่ค่าหนึ่ง P คูณ V ได้ค่าคงที่ค่าหนึ่งนะครับ ก็คือกว้างคูณยาวอะครับผม ก็จะได้พื้นที่ค่าคงที่ค่าหนึ่งออกมา ทีนี้ความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราบอกว่าในกรณีที่เป็น high pressure นะครับ volume higher than predicted นะครับ ในกรณีที่เป็น ideal gas จะเป็นเส้นสีแดงนะครับ เมื่อเขาสนใจอาร์กอนในตอนที่เป็นแบบ real gas นะครับ แบบแก๊สจริงๆนะฮะ ปรากฏว่ามันเป็นไงครับ ปริมาตรของมันเนี่ยมีค่ามากกว่า มากกว่า มากกว่ายังไงอะดูนะ สมมติว่าที่ หกร้อย นะครับ เห็นไหมเส้นสีเขียวสูงกว่าเส้นสีแดง เห็นไหม V สีเขียวมากกว่า V สีแดงนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไร อ่า มันก็เป็นผลอันเนื่องมาจากแรงดึงดูดแรงกระทำต่างๆนะครับของอนุภาคนะครับ ปรากฏว่าตัวนี้อนุภาคมันขยายใหญ่ขึ้น มันน่าจะเนื่องมาจากแรงผลักไหม เออ มันผลักออกจากกันปริมาตรมันเลยมากขึ้นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าปริมาตรในกรณี ideal เนี่ยก็คือเราย้ายข้างเนาะจาก พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ใช่ไหม พี่จะเขียนบ่อยนิดนึงนะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เราย้ายข้างปั๊บก็จะกลายเป็น V เท่ากับอะไรครับ เอ็น อาร์ ที ส่วนด้วย P หรือก็คือตัวนี้นั่นเองอ่ะลบออกไปก็ได้เกะกะนะครับ จากอะไรนะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เราย้ายข้างให้เหลือแต่ V เนาะ เอ็น อาร์ ที ส่วนด้วย P นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบ ideal นะครับ เป็นแบบ ideal นะ อันนี้ ideal ต่อมาเขามาแก้ไขค่าครับ เพราะว่าปริมาตรมันมากขึ้นแสดงว่าต้องบวกอะไรสักอย่างเข้าไปใช่ไหมเออ ค่าที่เขาบวกเข้าไปอยู่นี่ครับ เอาสีอะไรดีวะ สีนี้แล้วกันเนาะ นี่ แก้ไขค่านะครับ แก้ไขค่า เมื่อ B ก็คือค่าคงที่ของ Van der Waals อันนี้คือค่าคงที่ของ Van der Waals นะครับ ตัว B ส่วน N ก็คือโมลนะ V จะเท่ากับตัวนี้ อ่าเขาแก้ไขค่านะครับ เรามาดูอีกเอฟเฟกต์หนึ่ง มันมีสองเอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับ สีฟ้าก็คือเอฟเฟกต์อันเนื่องมาจาก particle volume กับตรงนี้ครับ สีอะไรดี สีชมพูแล้วกันเนาะ เอฟเฟกต์อันเนื่องมาจาก intermolecular force นะครับ อันเนื่องมาจากแรงผลักแรงดูดนะครับ แรงดึงดูด หรือแรงผลักนะครับ ก็คือแรงระหว่างโมเลกุลนั่นเอง แรงระหว่างโมเลกุลนะครับเรามาดูนะคราวนี้เขาสนใจระหว่างอะไร P กับ T นะ สนใจระหว่าง P กับ T นะครับ P กับ T จากอะไรนะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ใช่ไหมเมื่อ N คงที่เนาะอ่ะ P เท่ากับอะไร เอ็น อาร์ ที ส่วน V ย้ายข้างมาเนาะ N คงที่ V คงที่ R คงที่เขาก็เลยสนใจแค่ P แปรผันกับ T มันจะมีลักษณะเป็นสมการเส้นตรงนะเออปรากฏว่าเป็นยังไงครับเนี่ย ideal gas สูงกว่าถูกไหมในตอนที่อุณหภูมิต่ำๆแต่พออุณหภูมิสูงๆเนี่ยมันปรากฏว่ามันมีพฤติกรรมเหมือน ideal gas เห็นไหมครับ ช่วงอุณหภูมิสูงๆมีพฤติกรรมเหมือน ideal gas อ่าตัวนี้นะเขียนไว้ช่วงอุณหภูมิสูงๆแก๊สมีพฤติกรรมเหมือน ideal gas นะครับหรือแก๊สอุดมคติอ้าวแล้วเมื่อกี้ล่ะเหมือนไหมเหมือนนะตรงนี้เหมือนเหมือนกันแต่ตรงไหนครับช่วงนี้ครับอ่าช่วงความดันนะนี่ช่วงความดันต่ำๆช่วงความดันต่ำๆแก๊สมีพฤติกรรมเหมือน ideal gas อ้าวพอเราเห็นแล้วนะตัวนี้นะมันจะคล้ายๆกันนะ ช่วงความดันต่ำๆแรงบีบมันน้อยๆมันก็จะฟุ้งกระจายอยู่ห่างๆนะครับพอมันอยู่ห่างๆเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมเหมือน ideal gas อันนี้ล่ะช่วงอุณหภูมิสูงๆอุณหภูมิสูงๆโมเลกุลเคลื่อนที่ออกไปไกลๆนะครับพอออกไปไกลๆมันก็อยู่ห่างๆมันก็จะมีพฤติกรรมเหมือน ideal gas สรุปแล้วทั้งสองกรณีทำให้โมเลกุลอยู่ห่างกันทั้งคู่นะ อ่ะเรามาดูรูปนี้ อ่ะ อันนี้นะครับเขาจัดรูปจากสมการนี้เนาะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เนี่ยจัดรูปเดี๋ยวนี่ เอ็น อาร์ ที ส่วน V ปรากฏว่ายังไงครับ ideal gas สูงกว่าอะไรครับของจริง สูงกว่าของจริงดังนั้นมันก็เลยต้อง หักลบอะไรสักอย่างออกไปเห็นไหมพอมันสูงกว่าของจริงมันก็เลยต้องหักลบแต่อันนี้มันอะไรสูงกว่า ของจริงสูงกว่าก็คือ บวกออกไปจาก ideal gas ถูกไหมเพราะมันสูงกว่า ideal gas มันก็เลยบวกขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ ideal gas สูงกว่ามันก็เลยต้องหักลบอะไรออกไปตรงนี้นะครับตัวนี้ลบ A ตัวนี้ออกมานะครับตัว A ก็คือค่าคงที่ของ van der Waals เหมือนบนแหละนะครับ อ่าเป็นค่าคงที่เหมือนกันนะครับ อ่ารูปนี้บ่งบอกอะไรนะครับอันเนื่องมาจากแรงผลักแรงดูดนั่นแหละครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่มีสีฟ้าสีแดงเอ้ไม่มีสีฟ้านะ คือมันอยู่ห่างกันมากๆมันอยู่ห่างกันมากๆมีแต่สีแดงสีแดงจะวิ่งชน P มันก็เลยจะเยอะนะครับปรากฏว่าถ้าหากว่ามีโมเลกุลอื่นๆมาอยู่ใกล้มันจะออกแรงกระทำต่อกันอ่ามีแรงดึงดูดใช่ไหม ตัวเนี้ย P ที่จะไปชนเนี่ยมันจะน้อยกว่าตอนที่เป็นแบบ ideal gas ก็คือที่ไม่มีอะไรอยู่รอบๆนะครับมันจะน้อยกว่าเห็นไหมครับเห็นไหมมันจะน้อยกว่าของจริงมันจะน้อยกว่าน้อยกว่าก็เลย ยังไงถูกหักลบออกไปอันเนื่องมาจากแรงกระทำระหว่างโมเลกุลนะครับ เลยกลายเป็นว่าสมการของวันเดอร์วาลนี่ จัดรูปใหม่นะครับจากอะไรนะ พี วี อ่ะ ideal นะ ideal gas นะครับอันนี้ ideal พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ต่อมาเป็น real gas ครับ เขาจะต้องแก้ไขค่าก็คือ P เนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่ P หนูต้องเอาอะไรมาใส่ครับนี่ไงครับ หนูต้องอะไรครับย้ายตัวนี้มาบวกถูกไหมถึงจะเท่ากับ เอ็น อาร์ ที ส่วน V ในกรณี ideal gas นะครับก็คือเป็น P บวกด้วย A N ส่วน V ยกกำลังสอง แล้วก็ค่า V นะครับย้อนกลับมาดู ทำยังไงถึงจะเท่ากันนะครับไอ้ เอ็น อาร์ ที ตัวนี้คือ วี ไอ จี เนาะหนูต้องย้ายลบ เอ็น บี เนี่ยไอ้ย้าย เอ็น บี มาลบกับ V นะครับข้างในนี้ก็จะกลายเป็น V ลบด้วย เอ็น บี เพื่อแก้ไขค่าให้เป็นแบบแก๊สจริงส่วนฝั่งนี้ก็คือ เอ็น อาร์ ที เหมือนเดิมสรุปแล้วก็คือได้สมการนี้ออกมาเป็นสมการของ Van der Waals นะครับ ไม่รู้ใครได้เรียนหรือเปล่านะ จะได้เรียนกันหรือเปล่า แต่สอนไว้ก่อนนะครับ ปรากฏว่าเทอมนี้กับเทอมนี้นะครับ เทอมนี้นะ A เนี่ยกับ A B เนี่ย มันเกิดมาจากการ correct ค่านะครับ เป็นการแก้ไขค่า อันเนื่องมาจากอะไรบ้าง intermolecular force แรงผลัก แรงดูด แล้วก็ particle volume หรือตัวปริมาตรของตัวอนุภาคนะครับ ทีนี้ค่า A ค่า B เนี่ย มันมีตามตารางนี้สามารถใช้ได้นะครับ ดูว่าแต่ละแก๊สแต่ละแก๊สนะมีค่าเป็นเท่าไหร่ หนูก็เอาค่านี้ไปใช้เนาะ ต่อมานะครับ มาเราเรามาพิจารณา ตอนที่เราบอกว่าปริมาตรของแก๊สทุกชนิดจะมีค่าเท่ากันที่ เอส ที พี เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรจำได้ไหม แต่ปรากฏว่าณตอนที่เป็นแก๊สจริง ideal gas เนี่ยใช่ ยี่สิบสองจุดสี่ จริงนะครับ แต่พอเป็นแก๊สจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้คือ real หมดเลยนะ ยี่สิบสองจุดสองได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดสาม ยี่สิบสองจุดสี่ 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 ต่างกันนิดๆหน่อยๆนะฮะ มันจะมีค่าความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆในกรณีที่เป็นแก๊สจริงนะ มันไม่ได้เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ เป๊ะๆหรอกนะครับ อ่ะต่อมามาดูกราฟนี้ ถ้าหากว่าเป็นแก๊สจริงนะครับ ถ้าเป็น ideal gas เขียนบ่อยเดี๋ยวก็จำได้เอง พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ถูกไหม แต่ถ้าเป็น real gas มันจะเป็นอย่างนี้ครับ พี วี เท่ากับ Z เอ็น อาร์ ที ตัว Z ตัวนี้คือค่า compressibility factor หรือแปลเป็นไทยว่า factor กับการอัดตัวนะครับ การอัดตัว compress แปลว่าอัดตัวนะครับ compress แปลว่าอัดตัว น่าจะเคยทองลองทำ compress ไฟล์กันมาเนาะ เป็นการบีบอัดไฟล์ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นการบีบอัดแก๊สเช่นเดียวกันนะครับ คือจะบอกว่าปกติแล้วค่า z จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ตรงนี้ z เท่ากับ หนึ่ง ที่อะไร ideal gas ถูกไหม ที่เป็น ideal gas ถ้าเราซูมดูตรงนี้ในกล่องนี้นะครับ ในกล่องนี้ซูมออกมา ในช่วงความดันต่ำๆ เห็นไหม ช่วงนี้ความดันต่ำๆ ช่วงความดันน้อยๆ นี่ความดันน้อยๆ เนี่ย P ตรงนี้ ความดันน้อยๆ ตรงนี้คือความดันนะครับ ความดันน้อยๆ แก๊สจะมีพฤติกรรมเหมือน ideal gas อ๋อยังไง ความดันน้อยๆ บีบเข้ามาน้อยๆ แสดงว่ามันจะอยู่ห่างๆ อ่าจำจำจำได้ไหม บอกไปแล้ว แก๊สอยู่ห่างๆกัน อุณหภูมิสูงๆ หรือความดันน้อยๆ มันจะมีพฤติกรรมเหมือน ideal gas เพราะว่าไม่มีแรงกระทำระหว่างกันนั่นเอง กลับมาดอกจันตรงนี้ ว่าไม่มีแรงกระทำระหว่างกัน แรงกระทำก็คือ intermolecular force นั่นแหละครับ หรือ intermolecular force นะครับ และถ้าเราย้อนกลับไปดูตอนที่สอนเรื่องทฤษฎีจลน์นะ มันก็มีประโยคนี้อยู่ถูกไหมว่าถ้าไม่มีแรงกระทำระหว่างกัน มันก็คือ ideal gas ที่ให้ดอกจันไว้สามดวงเหมือนกันใช่ไหมหรือสามล้านดวง <laughs> เออ กลับมาตรงนี้นะ ถึงไหนละนี่ เออ ตรงช่วงความดันต่ำๆมันมีพฤติพฤติกรรมเป็นยังไงนะ เป็น ideal gas เพราะอะไร มันอยู่ห่างเนื่องจากแรงบีบให้มันเข้าใกล้กันมีค่าน้อยนะครับอ่ะ แล้วทีนี้พฤติกรรมของมันเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของแก๊สนะครับอ่าโอเคนะ เบื้องต้นเอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับเรื่องแก๊สจริง ถ้าใครเรียนลึกกว่านี้ก็คือจะไปเรียนในวิชาเอ่ออะไรนะ Physical Chemistry นะครับ ก็จะได้ลงลึกกว่านี้นะฮะ อ่าเรามาดูตัวอย่างสักข้อหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจงคำนวณหาความดันของอีเทนจำนวน สิบ โมลอ่ะเขาให้ N มาเนาะ N ของอีเทน ในภาชนะ สิบ ลิตร ที่อุณหภูมิ สามร้อย เคลวิน โดยใช้สมการแก๊สอุดมคติอ่าให้ใช้แบบแก๊สอุดมคติ และสมการแวนเดอร์วาลก็คือแก๊สจริง ถูกไหมแก๊สอุดมคติกับแก๊สจริงกำหนดค่า A และ B ของ ซี สอง เอช หก นี้มีค่าเท่ากับเท่านี้ตามลำดับ ก็คือเราจะเอาค่านี้เอามาใช้สำหรับแวนเดอร์วาลถูกไหมสำหรับแวนเดอร์วาล และจากการทดลองพบว่าความดันของแก๊สเนี่ยมีค่าเท่ากับ สามสิบสี่ เอ ที เอ็ม จงคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดจากการคำนวณโดยใช้สมการทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือเรามีสมการสำหรับคำนวณ สอง สมการ แต่พอไปทำการทดลองจริงๆได้ สามสิบสี่ เขาก็เลยอยากรู้ว่ามันมี error ต่างกันเท่าไหร่นะครับอ่ะเรามาทำการคำนวณก่อนเลย ในกรณี ideal gas ก่อนละกัน ideal gas จาก ideal gas ก็คือ from อะไรครับ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เราต้องการหาความดันใช่ไหม ก็คือ P คูณกับอะไรครับ เราใส่ไอ้นี่ก็ได้นะ ไอ จี ไม่ใช่ ไอ ดี ไม่ใช่ Instagram นะครับ ย่อมาจาก ideal gas นะครับ คูณกับ V V รู้ไหม สี่จุดแปดหก ลิตร เท่ากับ N สิบจุดศูนย์ โมล อ่า อันนี้ ความดัน ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เอ ที เอ็ม ลิตร per โมล K สามร้อย เคลวิน อ่ะ คำนวณได้เลย อ่ะ พิมพ์ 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 x คือสิ่งที่เราจะหา จริงๆก็ไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้เนาะ สี่จุดแปดหก เอ้ย เดี๋ยว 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 x คูณ สี่จุดแปดหก เท่ากับอะไรเอ่ย สิบ คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง คูณ สามร้อย นะครับ กดชิป กด solve กดเท่ากับ อ้าว ได้ละ ห้าสิบจุดหกเจ็ดเก้า ต้องปัดเท่าไหร่ เอากี่ตัว สามตัว ห้าสิบจุดเจ็ด เนาะ เพราะฉะนั้น P แบบ ideal gas นี้เท่ากับ ห้ สิบจุดเจ็ด เอ ที เอ็ม ได้ตัดหน่วยหรือยัง ฮัลโหล โมลตัดโมล K ตัด K อะไรอีก L ตัด L นะครับ ก็เหลือ เอ ที เอ็ม นั่นแหละ ถูกแล้วนะครับ ตอบไปแล้วหนึ่งอันนะฮะ ต่อไป เป็นแบบ real gas บ้าง ก็คือสมการ Van der Waals ถูกไหม real gas เนาะ เขียนเป็น real gas ไปแล้วกันนะครับ เราใช้สมการ Van der Waals from อันนี้ก็จะยากๆนิดนึง P อะไรนะ บวก A N ส่วน V ยกกำลังสองยกกำลังสองทั้งหมดเด้อ เออ คูณกับ V ลบด้วย เอ็น บี เท่ากับ อาร์ ที อย่างนี้นะครับ ก็จะได้ว่าแทนค่าลงไป อันนี้เป็น P ไม่มี ไอ จี นะเด้อ เป็น real gas แล้วนะ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน บวกกับ A เขาให้มาไหม A อ่ะ ห้าจุดสี่เก้า ใช่ไหม ห้าจุดสี่แปดเก้า หน่วยลิตรกำลังสอง เอ ที เอ็ม per โมลกำลังสอง อันนี้คือ A เนาะ N เท่าไหร่เอ่ย สิบ โมล V สี่จุดแปดหก อุ้ย ลิตรทั้งหมดนี้ยกกำลังสอง คูณกับ V V รู้ไหม รู้ สี่จุดแปดหก ลิตร ลบกับ อะไรวะ เอ็น บี สิบจุดศูนย์ โมล คูณกับ B B เท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดศูนย์หกสามแปด ลิตร per โมล โอ้ย เท่ากับ ไม่พอ ยาวจัดนะฮะ อาร์ ที ใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เอ ที เอ็ม ลิตร per โมล K มันยาวเพราะพี่เขียนหน่วยนะครับ คูณ สามร้อย เคลวิน โอ้ย บังอุตลุดเลย อ่ะ ตัดหน่วยดูซิ K ตัด K อืม อืม ฝั่งขวาตัดอะไรไม่ได้ละ เหลือฝั่งซ้ายนะครับ เอาวงเล็บแรกก่อน โมลกำลังสองตัดโมลกำลังสองได้นะ ลิตรกำลังสองตัดลิตรกำลังสอง เพราะฉะนั้นพจน์นี้ก้อนนี้มีหน่วยเป็นอะไรครับ อ่า เดี๋ยวพี่ตีกรอบสีเทาอ่อนๆนะครับ ตรงนี้ก้อนนี้มีหน่วยเป็นอะไรครับ เอ ที เอ็ม ถูกไหม เอ ที เอ็ม ขยับนิดนึงมันบัง นี่นะครับ จะบวกกับ P ได้ จะบวกจะลบกันได้ต้องหน่วยเหมือนกัน เช่น เพื่อนสี่คนมากับหมาหนึ่งตัว รวมมีหมากี่ตัว หนึ่งนะ ไม่ใช่ห้านะ คนละหน่วยรวมกันไม่ได้นะ เออ ต่อมาอีกวงเล็บหนึ่ง โมลตัดกับโมล เหมือนกันครับ ก้อนนี้ทั้งก้อนหน่วยอะไรเอ่ย หน่วยลิตรนะครับ กรณีหน่วยลิตร จะบวกจะลบกันได้ต้องหน่วยเหมือนกันอ่าลิตรกับลิตรอ่าได้นะครับ ตรงนี้มันคูณกันอยู่ก็เป็น เอ ที เอ็ม กับลิตร ดังนั้น เอ ที เอ็ม กับลิตรตัดกันได้ถูกไหม เอ ที เอ็ม ตัด เอ ที เอ็ม ลิตรตัดกับลิตรอืมอ่าแล้วโมลไปไหนอ่ะ โมลไปไหน ฮัลโหล อ๋อ พี่ลืมคูณ มันเป็น เอ็น อาร์ ที ครับ เอ็น อาร์ ที ครับ ลองกลับไปดูสุดสิ นี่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 มันมี เอ็น อาร์ ที ด้วย ลืมคูณ N ก็ว่าอยู่มันหายไปไหนวะ เออ งงเฉย ขยับดิ ขยับ ขยับ ที่ไม่พอครับ เบียดนิดนึง มันไม่พออะ คูณต่อข้างหลังได้ไหม คูณต่อตรงนี้นะ คูณ สิบจุดศูนย์ โมล อ่ะ เดี๋ยวโมลตัดโมลครับ โมลตัดกับโมล โอเค เรียบร้อย ไป สมการจ้า โอ้โห ยาวนิดนึงนะฮะ เจอวงเล็บ เปิดวงเล็บก่อนนะครับ เปิดและปิดเลย ข้างในก็มีตัวแปรคือ x ที่เราจะหา บวกกับอะไรครับ ห้าจุดสี่แปดเก้า คูณกับ อ่า วงเล็บ ยกกำลังสอง เปิดและปิดนะ แล้วย้อนกลับมาพิมพ์ใหม่ข้างใน คราวนี้ก็คือ สิบ ส่วนอะไรเอ่ย สี่จุดแปดหก นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีอีกวงเล็บหนึ่ง สี่จุดแปดหก ลบกับ สิบ คูณ ศูนย์จุดหกสามแปด นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง คูณ สามร้อย คูณ สิบ กดชิป กด solve หาคำตอบเลย อ้าว ทำไมติดลบอ่ะ ทำอะไรผิด เดี๋ยว x บวกเหรอ ใช่ อันนี้ใช่ สี่จุดแปดหก ใช่ ห้าจุดสี่แปดเก้า ใช่ อันนี้ สี่จุดแปดหก ลบ สิบ คูณ อ๋อ ศูนย์จุดศูนย์หกสามแปด ครับ นี่ จึบ จึบ โป๊ะ สามสิบห้า ครับ จุดศูนย์เก้า เอา สามตัวเนาะ ก็เป็น เพราะฉะนั้น P เท่ากับ สามสิบห้า จุด เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง ถูกไหม เอ ที เอ็ม นี่คือกรณีเรียวนะครับ และเขาไปทำการทดลองมา เขาบอกว่ากรรมการทดลองจริงๆ ได้เท่าไหร่ครับ สามสิบสี่ เอ ที เอ็ม อ่า จากการทดลอง จริงๆ เนาะ ได้ว่า พี อี เอ็กซ์ พี เนี่ย มีค่าเท่ากับ สามสิบสี่ เอ ที เอ็ม เมื่อเทียบกับค่าที่เราคำนวณแล้ว เออ มันดูเหมือนอันไหนมากกว่า เหมือนนี้มากกว่า เพราะว่ามันเป็นแก๊สจริงๆ มันเป็นแก๊สจริงๆ เพราะฉะนั้นหาเปอร์เซ็นต์ error หาเปอร์เซ็นต์ error หรือเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดนั่นแหละครับ เปอร์เซ็นต์ error เขาโจทย์ให้หาเนาะ เอากรณี ideal gas ก่อน Ideal gas นะครับ ก็คือ เปอร์เซ็นต์ error จะมีค่าเท่ากับ เอาค่าที่ได้จากการคำนวณ ลบค่าที่ได้จากการทดลอง หารด้วยค่าที่ได้จากการทดลอง คูณด้วยร้อยนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่วะห้าสิบจุดเท่าไหร่เนี่ยเจ็ด ห้าสิบจุดเจ็ด ลบสามสิบสี่หารด้วยสามสิบสี่คูณด้วยหนึ่งร้อยได้ เอาเดี๋ยวค่อยกดทีเดียว เอา real gas ต่อด้วย real gas เปอร์เซ็นต์ error มีค่าเท่ากับ cal ลบ x x คูณหนึ่งร้อยอ่ะ cal เท่าไหร่สามสิบเท่าไหร่ปะสามสิบห้าจุดเท่าไหร่หนึ่งนะครับ ลบสามสิบสี่หารด้วยสามสิบสี่คูณด้วยหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับ หนูจะงงไหมสูตรตรงนี้เป็นยังไง งงไหมมันมายังไง เขาบอกว่าเขาให้หาความผิดพลาดเมื่อเทียบกับการทดลองใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเราคำนวณได้ เอ่อ เดี๋ยวนะทำการทดลองได้เท่าไหร่นะสามสิบสี่ เอ ที เอ็ม ใช่ไหม ถ้าหากมันคำนวณได้ หกสิบแปด เอ ที เอ็ม เนี่ย มันก็คือ error ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมครับ แล้วมัน มันต่างกันอยู่เท่าไหร่ มันต่างกันอยู่ สามสิบสี่ ใช่ไหมเดลต้ามันต่างอยู่ สามสิบ สามสิบสี่ เอ ที เอ็ม นั่นคือถ้าเดลต้าต่างกัน สามสิบสี่ เอ ที เอ็ม คิดเป็น หนึ่งร้อย แล้วถ้าเดลต้าเท่ากับเท่านี้เท่าไหร่ล่ะ ก็เอาค่าที่เราคำนวณได้ ห้าสิบจุดเจ็ด ลบ สามสิบสี่ จะมีค่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ โอเคไหม มันมาจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ของค่าความแตกต่างนะครับ งงไหมเอ่ย เดี๋ยวเอ่อเขียนต่างหากไว้ให้ว่า ถ้า delta P เท่ากับ สามสิบสี่ เอ ที เอ็ม คิดเป็น error หนึ่งร้อย ถูกไหมครับ เปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วถ้า delta P เท่ากับค่า x ลบ สามสิบสี่ เนี่ย เอ ที เอ็ม จะคิดเป็น error เท่าไหร่ มันก็เป็น x ลบ สามสิบสี่ คูณด้วยร้อยหารด้วย สามสิบสี่ ถูกไหม เมื่อ x ก็คือค่าที่ได้จากการคำนวณทั้งสองกรณี งงไหม เออ มันก็เหมือนกันเนาะ อ่ะ ไปเครื่องคิดเลขแล้วกันนะครับ เพื่อคำนวณขั้นตอนสุดท้าย ห้าสิบจุดเจ็ด ลบ สามสิบสี่ หาร สามสิบสี่ คูณด้วย หนึ่งร้อย ได้ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับอีกกรณีหนึ่งเอาหนูแก้ตรงนี้เป็น สามสิบห้าจุดหนึ่ง โอ้โหโคตรน้อยเลยปะ ได้น้อยมากเลยนะ สามจุดสองสาม สองสี่ เปอร์เซ็นต์ เออ เห็นไหมว่ากรณีที่เราใช้สมการของ Van der Waals ซึ่งใช้สำหรับคำนวณแก๊สจริงเนี่ย มันจะมีค่าความแตกต่างน้อยมาก เพราะว่าเราทำการทดลอง กับแก๊สจริงๆได้ สามสิบสี่ เอ ที เอ็ม นะครับ นี่ก็จะเป็นการคำนวณของแก๊สจริงนะฮะ